สวัสดีครับ ผมดรถนอมดีสร้อยครับ วันนี้เป็นวันที่ผมได้พากลุ่มนักศึกษานะฮะหรือว่าเป็นผู้เข้ารับการอบรมที่เกี่ยวกับเรื่องงานก่อสร้างนะฮะชื่อคอร์สสร้างเก่งรวยกว่าเทคนิครับเหมาก่อสร้างสำหรับนักลงทุน ได้พามาลงโครงการนี้เป็นโครงการแพรวิดีเดอะไพรม์เด่นห้าเชียงรายนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ผมดำเนินการก่อสร้างเอง แล้วก็รุ่นนี้ที่พวกเรามาดูนี่ผมจะให้ความรู้ในเรื่องการก่อสร้าง โดยเฉพาะหัวใจหลักก็คือเรื่องของการที่จะต้องรู้วิธีควบคุมคุณภาพ รู้ควบคุมงบประมาณ แล้วก็รู้ในเรื่องของการที่จะต้องกำหนดระยะเวลาแล้วเสร็จนะครับสำหรับท่านที่สนใจเนี่ยตอนนี้ก็มีคนที่เรียนจบไปแล้วก็ประสบความสำเร็จ success ทั่วประเทศเลยนะครับ ติดต่อผมได้ทางช่อง ถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็นช่องชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นนะครับ ถ้าเป็น YouTube จะเป็นเอก Inspire by ดรถนอมดีสร้อยนะครับ แล้วก็จะมีทั้ง Instagram แล้วก็มีทั้งตัวที่เป็น ไลน์ at เอก Inspire นะครับ search ได้เลยนะ at แล้วก็เอก Inspire นะครับ ถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะฮะอยากจะพบโอกาสหรือช่องทางดีๆนะครับ ลองให้โอกาสตัวเองในการสะสมทุนภายใน แล้วก็ลงทุนในความรู้ การลงทุนในความรู้นั้นเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับนักลงทุนครับ